รายเมื่อกี้ก่อนนะครับ แต่ว่าทางทราบว่าเป็นข้อมูลน่าจะเป็นข้อมูลจากหมอพร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวคงรายละเอียดคงได้รับทราบช่วงบ่ายนะครับคงจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ
คือคือเป็นข้อมูลที่เราลงทะเบียนไปในหมอพร้อมเนี่ยแหละครับที่เขามาเผยแพร่ครับ
ก็น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่นะครับ เพราะภรรยาเขาก็เป็นอยู่ในทำงานเป็นใน ในด้านนี้อยู่แล้วนะ
เป็นหมอเป็นพยาบาล
เป็นพยาบาล
ให้เป็นพยาบาลนะ
อืม
รายละเอียดต่างๆเราต้องรอตอนบ่าย
ต้องรอตอนบ่ายแล้วกันนะครับ จะได้ครบถ้วนนะครับ
ใช่
ท่านคะมีกระแสข่าวว่าแฮกเกอร์รายดังกล่าวจะต้องสืบทราบไปถึงเบื้องหลังของ
อันนี้ผมไม่ได้รับรายงานอย่างนั้นนะฮะยังไม่ยังไม่มีนะครับ
แล้วหน่วยงานที่เขาทำข้อมูลหลุดเนี่ยค่ะจะต้องมีมาตรการดำเนินการอย่างไร
วันนี้หน่วยงานที่ดูแลด้านนี้ความปลอดภัยทางไซเบอร์ก็จะร่วมแถลงข่าวด้วยครับ
เบื้องต้นถือว่ามีความผิดไหมคะสำหรับหน่วยงานที่ปล่อยให้ข้อมูลของประชาชน
อะไรอะไรนะฮะ
เบื้องต้นถือว่ามีความผิดไหมคะสำหรับ
อ๋อไม่ไม่ครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้ว เราต้องหามาตรการในการป้องกันให้ดีที่สุดนะฮะ
เบื้องต้นพบแค่ในส่วนของข้อมูลจากหมอพร้อมอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ตัว
ครับครับ
มี
ตัวแฮกเกอร์
เดี๋ยวรอดูความชัดเจนอีกทีนะครับเพราะว่า
ตัวแฮกเกอร์นี้เขาเคยทำมีลักษณะการกระทำผิดอย่างนี้มาก่อนหน้านี้
อ๋อไม่ไม่ทราบเลยครับเราเรายังไม่ทราบรายละเอียดขนาดนั้น
อืมอืม
ออกหมายเรียกหรือหมายจับเพิ่มเติม
ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนนะฮะเรารอรอละเอียดคงคงต้องออกต้องมา สอบสวนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในลักษณะไหนคงต้องว่าอีกทีนะฮะต้องได้ข้อมูลก่อนนะ